กลับมาแล้วนะครับกับรู้ไว้ไม่โง่นะครับ ตอนนี้เป็น อี พี สามสิบสี่นะครับ วันนี้พามาดู อ่าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ มันคือรุ่นอะไรนะครับห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์บางคนไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินนะครับ อ่ามันก็คือห้าหกหนึ่งศูนย์นะครับ แต่เป็นรถ Mark สามนะครับ รถ Mark สามก็คืออ่าจะเป็นปั๊ม H ไอ ดี โตฉีดเตี้ยนะครับ อ่าจะเป็นรุ่นเพาหน้าคาราโร่นะครับเพาหน้าคาราโร่รุ่นสามจะเป็นหมุดหมุดสามหมุดแบบนี้นะครับอ่าถ้าเป็นรุ่นสองจะเป็นโลโก้ฟอร์ดวงรีนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ อ่านี่เขาจะบอกตำแหน่งตำแหน่งน้ำมันด้วยนะครับ oil level เนี่ยฮะนะฮะ อ่า อ่าเครื่องก็จะเป็น รุ่นสามนะครับ เครื่องปั๊ม H ไอ ดี โตฉีดเตี้ยนะครับ เครื่องเสื้อลายนะครับ อ่าห้าหกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่าตระกูลที่ขึ้นด้วยห้านะครับ จะแตกต่างกับรถที่ขึ้นด้วยเลขหกยังไงนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงตัวนี้จะเป็น สี่จุดสอง นะครับ ส่วนขึ้นด้วยหกจะเป็นข้อเหวี่ยง สี่จุดสี่ นะครับ นอกนั้นจะเหมือนกันหมดนะครับ ลูกสูบอ่าการสูบเหมือนกันแต่ลูกสูบ หัวลูกสูบสูงไม่เท่ากันนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นรถ รถที่เขา เอาไปใช้งานในงานที่เบาๆนะครับ รถประมาณ แปดสิบ แรงม้านะครับ ถ้าเป็นหกหนึ่งศูนย์ก็ประมาณ แปดสิบห้า นะครับ เหมือนรถปิกอัพเครื่อง สองพันห้าร้อย กับรถปิกอัพเครื่อง สามพัน นะครับ body เดียวกันทุกอย่างนะครับ แตกต่างที่ ซี ซี นะครับ อ่าตัวนี้ใช้มา เอ่อสี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ อ่าก็เหมือนกันหมดครับ แตกต่างกันที่ข้อเหวี่ยงอย่างเดียวนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตูดตูดใหญ่แล้วนะครับ ตูดใหญ่นะครับ บันไดลิงจะโค้งแบบนี้นะครับ อ่า ก็คือห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็คือเหมือนห้าหกหนึ่งศูนย์นะครับอ่าตัวนี้คือห้าหกหนึ่งศูนย์นะครับ ห้าหกหนึ่งศูนย์ตัวนี้ก็เป็นตัวเป็น Mark สามอันนี้นะครับ Mark สามเหมือนกัน อ่าแต่แตกต่างกับห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ตรงไหนก็ไม่ต่างเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ อ่าตัวนั้นอาจจะห้าหนึ่งศูนย์อาจจะปีผลิตใหม่กว่าอะไรเงี้ยครับ อาจจะแบบเป็นเลือกเรียกรุ่นพิเศษอะไรประมาณนั้นครับ แต่ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ข้อเหวี่ยง สี่จุดสอง นะครับ แปดสิบแรงม้านะครับ อ๋ออ๋อตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นตูดเล็กนะครับ ห้าหกหนึ่งศูนย์ตัวนี้เป็นเป็นตูดเล็กนะครับ ส่วนห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์นั้นเป็นตูดใหญ่นะครับ ต่างกันอยู่นะครับนี่ครับ ตูดเล็กจะเป็นบันไดลิงตรงแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ยเครื่องจะเป็น ปั๊ม H ไอ ดี โตหัวฉีดเตี้ยนะครับ อ่ารถพวกนี้ก็ใช้งานมาน้อยนะครับ อ่ารถที่เป็น Mark สามนะครับ อ่ารหัสตัวถังจะขึ้นต้นด้วย บี ซี นะครับ ถ้ารถ Mark หนึ่ง Mark สองก็จะเป็น บี เอ บี บี ครับ อาจจะเป็น บี เอ หรือ บี บี นะครับ เพราะเป็นตัวนี้จะเป็น บี ซี นะครับ serial หลังๆแล้วนะครับ อ่ารถพันเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ เขาน่าจะเป็นคาราโร่นะครับ นี่ครับเป็นเพลาคาราโร่นะครับ เครื่องปั๊ม เอช ไอ ดี โตหัวฉีดเตี้ย โอ้คันนี้ไม่ใช่ข้อ สี่จุดสอง นะครับ พลาดไปได้ไงครับ สี่จุดสี่ นะครับ ที่เสื้อสูบเขียนว่า สี่จุดสี่ นะครับ อืม คันนี้ข้อเป็น สี่จุดสี่ นะครับ อ่า ไม่มั่นใจแล้วนะคันนี้ คันนี้อาจจะเป็นข้อ สี่จุดสี่ นะครับ แต่โดยปกติ ห้าหก จะเป็นข้อ สี่จุดสอง นะครับ คันนี้อาจจะเป็น คันพิเศษนะครับ ต้องลองเปิดดูนะครับ หรือไม่แน่ก็เป็นแค่เสื้อสูบเขียนแต่ข้อเหวี่ยงจริงอาจจะเป็น สี่จุดสอง นะครับ เดี๋ยวลองดูคันนี้บ้างครับ ตัวนี้จะไม่มีเขียนนะครับ อืม